แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคุกกี้ฟักทองกรอบนอกนุ่มในมาฝากเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการลงคลิปด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ ก็จะตามที่เห็นเลยเนาะ พวกเมล็ดธัญพืชนะคะ ข้าวโอ๊ต ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ของ Heritage แล้วก็จะมีแมกกาเลตนะคะ แล้วก็จะมีที่เขาแบ่งขายตามร้านเลมอนฟาร์ม ตามบิ๊กซีโลตัสอย่างนี้ก็มีบ้างเนาะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งน้ำมันมะพร้าว ไข่ไก่นะคะ พวกเมล็ดฟักทอง แครนเบอรี่ ลูกเกดเนาะ เริ่มต้นนะคะ ให้เราเทข้าวโอ๊ตแบบเกล็ดหนึ่งถ้วยตวงลงไปในชามผสม จากนั้นก็จะเป็นข้าวโอ๊ตแบบบดละเอียดนะคะ หนึ่งถ้วยตวง ถ้าใครขี้เกียจบดข้าวโอ๊ตก็ใช้แบบควิกโอ๊ตได้นะคะ เพราะว่าตัวนั้นจะค่อนข้างที่จะละเอียด ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็อันนี้เราจะเริ่มใส่เป็นพวกเมล็ดธัญพืชเนาะ เมล็ดฟักทอง หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง แครนเบอรี่แห้ง หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง แล้วก็จะมีลูกเกดดำนะคะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงเราสามารถเพิ่มปริมาณได้อีกนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ให้เราวอร์มเตาอบไว้รอด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ต่อไปเราจะไปผสมในส่วนที่เป็นของเหลวค่ะ ใช้ฟักทองนึ่งสุกประมาณสักครึ่งถ้วยตวงนำมาบดให้ละเอียดค่ะ ถ้าฟักทองที่เรานำมาบดนะคะ มันแบบร้อนๆอยู่ อย่าเพิ่งใส่ส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ พอบดเสร็จก็ทิ้งไว้ให้ฟักทองเย็นก่อน ค่อยใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไป อันนี้บดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เย็นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะใส่น้ำมันมะพร้าว หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันอย่างอื่นได้เนาะ อย่างเช่นพวกคาโนล่า น้ำมันรำข้าวประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งอยู่ที่ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง สูตรนี้จะหวานแบบกลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะให้หวานน้อยก็ลดน้ำผึ้งลง เพราะว่าเราก็จะได้ความหวานจากลูกเกดส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ พอเราใส่น้ำผึ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คนให้เข้ากันอีกสักนิดหน่อย จากนั้นก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟอง ก็ตีให้แตกก่อนนะคะ เวลาเราคนในชามผสมมันจะได้คนให้แบบเข้ากันได้ง่ายขึ้นเนาะ เราจะคนจนเนื้อมันเนียนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เรานำไปเทใส่ในชามส่วนผสมที่เป็นของแห้งเนาะ จากนั้นก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะไปเตรียมถาดสำหรับอบคุกกี้ เราก็รองด้วยกระดาษไข จากนั้นเราใช้พิมพ์คุกกี้ทรงกลมนะคะ ตักส่วนผสมลงไป คุกกี้ของเราสูตรนี้มันจะเป็นสูตรที่แบบค่อนข้างจะหนานะคะ หนาเราจะใส่เต็มพิมพ์เลย แล้วก็เกลี่ยกดนิดนึงนะคะ ให้มันแบบลงไปทั่วๆ จะได้ไม่มีช่องอากาศช่องว่างเนาะ สำหรับพิมพ์คุกกี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยเนาะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน หกสิบ บาทนะคะ มันจะมีหลายรูปทรง มันเป็นพลาสติกเนาะ ก็ได้ประมาณ สิบ กว่ารูปทรงนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าเตาอบให้เราเก็บรายละเอียดนิดนึงเนาะ ส่วนที่มันล้นๆเกินๆออกมาก็ใช้มือเกลี่ยๆนะคะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง แล้วก็แนะนำว่าให้เปิดฟังก์ชันพัดลมช่วยด้วยนะคะ มันจะได้ร้อนทั่วถึง เราอบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วก็มันก็จะมีส่วนที่เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่อีกถาด แล้วก็เราจะลองเอาไปเวฟด้วยนะคะ สักสองชิ้น เพราะว่ามักจะมีเพื่อนๆถามมาว่าขนมสูตรนี้ทำในไมโครเวฟได้ไหมนะคะ อันนี้ก็เลยจะลองเอาไปทำให้ดู ก็จะทำขนาดนะคะ ไซส์ไม่หนาเท่าที่เอาไปอบเนาะ เราเอาไปเวฟที่ไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย วัตต์ไม่เกินนี้นะคะ ประมาณสัก สาม นาที อันนี้เวฟไป สี่ นาทีมันเริ่มแข็งเป็นไตๆข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะแบบไม่เกิน สาม นาทีน่าจะกำลังดี คือมันกินได้อร่อยด้วยนะ แต่ว่าจะไม่กรอบนะคะ คือให้กรอบมันคงไม่กรอบเท่าเตาอบเนาะ ถ้าใครไม่มีเตาอบวิธีการเวฟก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ตัวนี้ก็คือที่เราเอาไปอบนะคะ ดูข้างหน้ามันก็จะเกรียมนิดๆนะคะ ข้างล่างก็สีน้ำตาลนะคะ เกือบไหม้นะคะ <laughs> ข้างในก็จะแบบฉ่ำๆนะคะ แต่ว่าเนื้อตรงด้านด้านบนกับด้านล่างขอบๆอ่ะ มันจะกรุบๆกรอบๆนิดๆเนาะ รสชาติหวานกลางๆนะคะ คือส่วนตัวแล้วอร่อย อร่อยมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำมันมะพร้าวอ่ะ คุกกี้สูตรนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำดูเนาะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นคุกกี้ที่คลีนด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ